สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆในซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้เดี๋ยวลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะมาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่1เลยครับผมนี่ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่รายการที่1ครับผมนี่ครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์500 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่จะเป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณครับผมรายการที่1ครับผมนี่ นะครับ นี่ <coughs> ปี2536นะ นี่ครับ นี่รายการที่1ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษรายการที่2นี่ เป็นรุ่นพิเศษปี17ครับผมนี่ นะปี17นะ นี่เหรียญนี้รายการที่2ครับผม เป็นรุ่นพิเศษปี17นะพี่นะ องค์นี้รายการที่2ครับผมนี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นเราสู้รายการที่3ครับผม นี่เหรียญนี้รายการที่3นะ นี่ครับ รุ่นเราสู้ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่3ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญโล่หลวงพ่อโสธรรายการที่4เหรียญโล่หลวงพ่อโสธรนะ นี่ครับ เหรียญนี้รายการที่4ครับผม นี่ พระอุโบสถหลังใหม่ปี2538ครับผม นี่ครับ นี่ ตรงนี้รายการที่4ครับผมนี่300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวรายการที่5นะครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะนี่รายการที่5ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่5ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่6องค์นี้จะเป็น สมเด็จหลวงพ่อปานนะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จหลวงพ่อปานครับผมรายการที่6ครับผม นี่ครับนี่ สมเด็จหลวงพ่อปานวัดมงคลโคทาวาสนะเนี่ย นี่ของด่านนะพี่นะนี่ หลวงพ่อปานของด่านครับผมนี่ องค์นี้หมายเลข6ครับผมนี่ นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลข6ต่อไปเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมหมายเลข7ครับผม นี่ครับนี่องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อทิม ตะกรุดหลัง2ดอกนะพี่นะนี่ นะครับ นี่วัดละหารไร่นะพี่นะ นี่หลวงพ่อทิม <coughs> นี่ครับ องค์นี้รายการที่7ครับผมเนี่ย300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่8จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนี่ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยรายการที่8ครับผม นะครับสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยรายการที่8ครับผมนี่300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปิดตา องค์นี้เขาว่าเป็น หลวงปู่แสงวัดโพชัยนครพนมอะครับผม เนี่ย เป็นปิดตาแบบนี้นะเป็นเนื้อโลหะแบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดทราบที่นะแต่เห็นเจ้าของเขาบอกว่าเป็นหลวงปู่แสงวัดโพชัยนครพนมนะพี่นะ ลองพิจารณากันดูก่อนครับผมนะ เผื่อพี่ท่านใดทราบที่ครับผม นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ องค์นี้รายการที่9ครับผมนี่300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่9รายการที่10นี่ เป็นเหรียญรัชกาลที่9เป็นเหรียญ1 บาทกลับหัวแบบนี้นะเนี่ยนะ เนี่ยจะกลับหัวแบบนี้นะครับ นี่ รายการที่10ครับผมนี่ นะครับปี2525ครับผม นี่ นะครับนี่ รายการที่10ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับผม <coughs> นี่ครับ ของผมวัดช่องแค รู้สึกจะปี2512หรือเปล่านะพี่นะเนี่ย นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินรายการที่12ครับผม นี่ครับเหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินครับผมนี่ รายการที่12ครับผมนี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวด กลีบบัวล้อมรอบแต่จะเป็นก้นอุดแบบอย่างนี้นะผมได้มา2 องค์นะ เนี่ย ผมไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะต้องแจ้งกันไว้ ตามตรงนะพี่นะเนี่ย นะ นี่ครับ ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้หมายเลข13นะ นี่ครับ ได้มาแบบนี้เลย แล้วใต้ฐานเขาจะอุดไว้แบบเนี้ย เนี่ย นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลข13นะพี่นะ นี่ครับ นี่300 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมหมายเลข14ครับผม ปี2518นะ หมายเลข14ครับผม นะครับนี่ องค์นี้หมายเลข14ครับผมนี่ นะครับ300 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดกลีบบัวล้อมรอบนี่ องค์นี้หมายเลข15นะเนี่ยที่ผมบอกว่าได้มา2องค์คู่กันนี่ องค์นี้จะหมายเลข15ครับผมนี่ เนี่ย นะก้นเขาจะอุดแบบนี้ไว้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับหมายเลข15ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16เป็นเหรียญทรงผนวดปี2499นะพี่นะเนี่ย ให้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย นี่ครับเนี่ยด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่16นะพี่นะนี่ กรอบก็จะเป็นแบบนี้เลยกล่องก็เป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยได้มาแบบนี้เลย นี่ รายการที่16ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางรายการที่17นี่เหรียญหลวงพ่อผาง รายการที่17ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่17ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่18เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม รายการที่18ครับผม ครับนี่ องค์นี้รายการที่18ครับผมนี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรายการที่19นี่จะเป็นปี46หรือเปล่านะไม่แน่เนี่ยเขาจะมี46อยู่ข้างใต้ นี่ ครับเหรียญนี้รายการที่19นะพี่นะ นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่19ต่อไปเป็นเสือ รายการที่20ตรงนี้ผมไม่ทราบที่นะพี่นะผมหาแล้วไม่ทราบที่แต่ มีเขาตอกไว้ปอปลาตรงเนี้ยจะเป็นหลวงพ่อเปิ่นหลวงพ่อปานหรือเปล่านะเนี่ย เป็นเสือแบบเนี้ยเป็นเนื้อโลหะแบบเนี้ย เนี่ย อาจจะเป็นทางหลวงพ่อปานหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะ นะครับ เนี่ย นี่ครับ องค์นี้รายการที่20นะพี่นะ300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหนุมานรายการที่21หนุมานองค์นี้สวยนะ นี่ดู คาบงคาบเบ้ายังมีอยู่เลยนะแล้วดู คือสวยอะ เนี่ยครับ แต่องค์นี้ต้องผมไม่ทราบที่จริงๆนะแต่ผมเห็นว่าสวย เห็นไหม ดู สวยเลยนะพี่นะเนี่ยครับ เนี่ย แล้วตัดช่อมาแบบนี้ช่อนี่มีเลขโค้ดนะ230ครับผม นี่ช่อเขามีเลขโค้ดนะ แต่ผมไม่ทราบที่นะครับผมแต่ผมเห็นว่าสวยเลยนะเนี่ย หล่อมาสวยเลยครับผมนี่เห็นไหม เนี่ย นี่ครับ เนี่ยหล่อออกมาสวยเลยครับผม นี่ องค์นี้หมายเลขที่21นะพี่นะ300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่22องค์นี้หมายเลขที่22ครับผม วันนี้ได้มา1องค์พระสมเด็จ นี่ครับ นี่เขาซีลเก็บไว้แบบนี้เลยนะ ผมไม่แกะนะพี่นะเดี๋ยวพี่ๆท่านใดที่ได้ไปก็ลองไปแกะดูเอานะพี่นะผมให้ไปแบบนี้เลย นี่ครับนี่องค์นี้หมายเลขที่22นะ นี่ครับนี่ นี่ ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อไปหมายเลขที่23อาจจะเป็นรุ่น2นะพี่นะ นี่ จะเป็นรุ่น2ต่อกรรมการครับผม นี่ครับก็จะมี ต่อไว้ตรงนี้นะพี่นะนี่300 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยหมายเลขที่24ครับผม กุมารหลวงพ่อกลวย หมายเลขที่24นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่24ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบหมายเลขที่25นี่ ผมไม่รู้ว่าที่ไหนนะด้านหลังมียันแบบนี้แต่ได้เนื้อหาสวยนะองค์เนี้ยผมว่าเนื้อหาสวยเลยแต่ผมก็ค่อยไล่ให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาลงปิดทองมาแบบเนี้ยเก่าๆแบบเนี้ยเนี่ย องค์เนี้ยหมายเลขที่25นะ และเนื้อหาดู นะครับ นี่ สำหรับพี่ท่านใดที่ชอบขุนแผนเคลือบนะเผื่อรู้ที่ด้วยครับผมเพราะว่าผมไม่ทราบที่จริงๆนะปกติเจอมาก็จะไม่มีด้านหลังจะไม่มียันนะ องค์นี้มียันและเป็นของพระอาจารย์ท่านใดหรือยังไงนะพี่นะ ลองพิจารณากันดูครับผมแต่ได้สวยเลยองค์เนี้ยผมว่าสวยเลยนะ ดูด้านหลัง เนี่ย นะครับ น่าจะเป็นยันแบบนี้นะ เนี่ยดูด้านหลังนี่ แม้ครับปิดทองมาถึงนี่เลยเนี่ยเห็นไหม คาบทองเก่าๆมาถึงนี่เลยเนี่ย ผมว่าสวยเลยนะองค์เนี้ย นะครับ เนี่ย300 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นหมายเลขที่26จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามรุ่น125ปีปี64นะเป็นเหรียญปีใหม่นะเป็นเหรียญปี64นะได้มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลย ตรงนี้หมายเลขที่26ครับผม นี่ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ เป็นเหรียญปฐมนาม125ปีนะพี่นะ นี่ ครับ นี่300 บาทครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะ นี่ครับนี่ ปี64ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่27 27นี่จะเป็น สมเด็จโพ9ใบหลวงพ่อกวยปี39นะพี่นะแต่ตรงนี้จะมีชำรุดแต่คือเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมเก็บไว้เห็นไหมเนี่ยเลี่ยมเก็บแบบเลี่ยมไม่ได้ใช้เลยอ่ะถ้าใช้เขาก็ต้องเจาะห่วงนะอันนี้เขา เลี่ยมเก็บไว้ดูนะพี่นะเนี่ย นี่ครับดู นี่ เป็นโพ9ใบหลวงพ่อกวยนะ เนี่ย นี่ครับ นี่จะมีชำรุดตรงนี้นะเนี่ย ได้เห็นมวลสารเลย ข้างหลังจะเป็นยันเขาเรียกยันนะยันตุ๊กตาหรือยันอะไรนะผมก็เรียกกับเขาไม่ถูกด้วยนะ เนี่ยได้เป็นยันแบบนี้มาใช่ไหมยันก็คมชัดเลย นี่ปี39นะเนี่ยเป็นปี39นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยเขาเลี่ยมไว้แบบดูดีเลยอะ300 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณหมายเลขที่28ได้พร้อมกรอบมาแบบนี้เลย ก็น่าจะแขวนใช้จนอันนี้เลยนะพี่นะเนี่ย องค์นี้หมายเลขที่28ครับผมเนี่ย เขาน่าจะแขวนใช้นะพี่นะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยครับผม 300 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่29ครับผม นี่ครับเหรียญนี้หมายเลขที่29ผม300 บาทครับผมไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะนี่ต้องแจ้งกันไว้ก่อนเลยจะเดี๋ยวพี่ๆอะไรจะหลงนะนี่เห็นไหมไม่ใช่ห่วงเชื่อมนะเป็นห่วงในตัวนะเหรียญนี้ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมเป็นพระร่วงหลังรางปืนนี่ รายการที่30ครับผม พระร่วงหลังรางปืนรายการที่30ครับ นี่ครับผม นี่ องค์นี้รายการที่30ครับผม300 บาทครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ